ก็เล่นของเล่นยาวไป
คืออะไรอ่ะ อันนี้สไลเดอร์เหรอสไลเดอร์เหรอ ไม่ใช่ no no ไม่ใช่ไม่ใช่
สไลเดอร์สามารถต่อได้
คืออะไรอ่ะ
บาร์บี้หัวโล้นทั้งหาค่ะ
บาร์บี้ขาหัก
ไอวอนเป็น map เกี่ยวกับอะไรพี่อยากรู้
นี่ไงยูนิคอร์น
Roblox
ผมอ่ะอืม
เอา สิริใส่นภาวัน
คืออะไรอ่ะ
ก็เล่นของเล่นยาวไป
อันนี้สไลเดอร์เหรอสไลเดอร์เหรอ ไม่ใช่ no no ไม่ใช่ไม่ใช่
สไลเดอร์สามารถต่อได้
ใบบัวรู้ไหมตอนนี้พี่ก็มีเลโก้ มีชิ้นเดียว
แล้วเล่นยังไงอะ
ก็เอามาต่อกันฮึคืออะไร
ต่อกันยังไง
บาร์บี้ขาหัก
คืออะไรอ่ะ
บาร์บี้หัวโล้นทั้งหาค่ะ
บาร์บี้ขาหัก
ไอวอนเป็น map เกี่ยวกับอะไรพี่อยากรู้
นี่ไงยูนิคอร์น
Roblox
ผมอ่ะอืม
เอา
อันนี้สนุกอ่ะ บ้านมันอยู่ไหนอีก
มันมีกลุ่มหลายกลุ่มอ่ะ
I wait for you
สามารถสร้างเป็นบ้านได้ด้วย
นี่ไงอยู่ตรงนี้ก็เยอะเนี่ย
ผมอ่ะ อืม เอามาใส่นี้ไว้ อุ้ยมีมีตัวนี้พี่เห็นเสื้อมันด้วย
นี่ตั้งเยอะ
โอ้แล้วนี่มันเป็นแม่เหล็กดูดกันพี่
นี่ไง
พี่มายู
ใบบัวรู้ไหมพี่เล่นได้ทั้งวันเลยนะ
โอ๊ยชื่ออะไรอะ
เพื่อนจีบี้จีบี้
ใบบัวเล่นไม่ได้หรอกเพราะใบบัวติด iPad ใช่ไหมใบบัวติด iPad ตอนเด็กพี่ยังไม่มี iPad เลยใบบัวใบบัวมี iPad แล้วนี่เป็นที่
ใช่ใบบัว
หนูเกิดก็
นี่ดูบ้าน
สรุปของเล่นอันนี้มันคู่กับอะไร
หนูเกิดช้านี่ ก็หนูเกิดช้านี่
ทำไมต้องเกิดช้าด้วยล่ะ
อยาก
ใบบัวไม่แผงใจกับปอก
คืออะไรอะใบบัว เกิบเอ้ยไม่ใช่เกิบ
คือคือ